โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มียางดีๆนะครับ มาแนะนำจริงๆเคยทำไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่เปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับ แต่ทีเนี้ย มันมีอะไรบางอย่างเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ ก็คือผมใช้มาเนี่ยสองหมื่นโล ผมเปลี่ยนไปเมื่อหกเดือนที่แล้ว เปลี่ยนไปเมื่อเนี่ยเห็นไหมคลิปนี้ลงไปเมื่อหกเดือนที่แล้ว ก่อนที่จะไปวิ่งไลแมนนะครับ พอหลังผมผมจะเปลี่ยนจากเปลี่ยนมาใช้ยางเส้นเนี้ยนะ แล้วผมก็ไปวิ่งไลแมนระยะหกเดือนมาเนี่ยผมก็ใช้ไปประมาณ สองหมื่น โลนะครับ คือมันมีความคิดแล้วก็มีคอมเมนต์มีคนที่มาบอกว่ายาง IRC ดอกหมดไวนะครับ นี่ ในคลิปเมื่อหกเดือนที่เห็นไหม สองหมื่น กว่าโลเห็นไหม สองหมื่นหนึ่ง เห็นไหม แล้วตอนเนี้ย รถผมเนี่ย สี่หมื่น โลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ คือพูดง่ายๆว่าใช้มา สองหมื่น โล เพื่อนๆคิดว่ายางเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับ กับราคา หนึ่งพัน สามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่ร้านแล้วแต่ค่าใส่แล้วแต่อะไรนะครับ วิ่ง สองหมื่น โลมันคุ้มไหม นะครับ เนี่ยที่บ้านผมก็จับเปลี่ยนหมด เพราะว่าเรื่องยางมันสำคัญถ้าต้องเดินทางนะครับ อันไหนมันหมดก็เปลี่ยนนะครับ นี่เป็นยางที่ผมเคยใส่ แล้วก็ทำคลิปรีวิวไว้เมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับ ก็ยังใช้อยู่ปัจจุบันเพื่อนๆก็ดูดอกยางเอานะครับ ว่า ใช้มาหกเดือนในวงเล็บที่ว่า สองหมื่น โล ใช้งานวิ่งไลน์แมนวิ่งงานหนัก เดี๋ยวกดให้ดู นะครับ ในคลิป อ่า พรีวิว คลิปแรกๆ พูดง่ายว่าคลิปเก่าๆ ผมก็กดให้ดูว่ามันนิ่ม เนี่ยผมก็จะกดให้ดูอีก มันก็ยังนิ่มอยู่เหมือนเดิม มันไม่ได้แข็ง แล้วยางตัวนี้คือ ใช้มาแล้วเกาะถนนดีมากนะครับ อ่า เวลาเจอทางที่มันค่อนข้างที่จะขรุขระมันก็นุ่ม มันก็ซับแรงกระแทกช่วยโชคเรา ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น เพราะมันเป็นยาง เขาเรียกว่ายางมีเดียมซอฟต์นะครับ ก็คือยางกลางไปทางอ่อนนะครับ มันก็ไม่ได้หมดเร็วนะ เพื่อนๆก็ดูดอก ดอกมันก็ยังอยู่นะเนี่ย นี่คือตอนนี้วิ่งมา สองหมื่น โลหลังจากที่เปลี่ยนนะครับ มันก็พูดง่ายๆว่า สามหมื่น เนี่ยสบายๆนะครับ ผมว่ามันวิ่งได้ถึง สามหมื่น โลสบายๆนะครับ ทีนี้มันมีคนที่มีความเข้าใจมีความเชื่อหรืออย่างง่ายๆพูดง่ายๆมาคอมเมนต์นี่ IRC SCT ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ มาคอมเมนต์ มันมีน้องคนหนึ่งอ่ะมาคอมเมนต์ในในคลิปเก่าผมว่าเคยใช้แล้วดอกหมดโคตรไว ผมก็อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองดูว่ามันจะไวจริงไหม คลิปนี้ก็เลยเป็นคำตอบ ว่ามันไม่ไวนะครับ ผมวิ่ง สองหมื่น โลนี่คือใช้งานหกเดือนนี่ก็คือถือว่าหนักนะ วิ่งไลน์แมนอ่ะ อ่ะ แล้วเนี่ย ดูไมล์เลขไปปัจจุบันตอนเนี้ย ตีเท่าว่า สี่หมื่นหนึ่ง ผมเปลี่ยนตอน สองหมื่นหนึ่ง นั่นหมายความว่า สองหมื่น โลแน่นอน ใช้งานมาเนี่ย สองหมื่น โลนะครับ กับดอกยางที่ยังเต็มๆอยู่ ยังใช้ได้อีก สบายๆ หมื่นโลเนี่ยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ที่จะมาบอกก็คือมันไม่ได้หมดไวนะครับ จากการใช้งานจริง ใช้งานด้วยตัวเอง ใช้งานทุกสภาพถนนนะครับ ไปวิ่งไลน์แมนในกรุงเทพ วิ่งไลน์แมนต่างจังหวัด วิ่งไลน์แมนบ้านที่บ้านผมนะครับ เจอทั้งทางลูกรังทางปูนทางลาดยางนะครับ มันก็ยังไม่หมดเร็วนะครับ คือมันมีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์นั่นแหละนะครับ ผมก็เลยได้โอกาส อ่ะ สองหมื่นโลเนี่ยเป็นเลขที่พอดิบพอดีแล้วนะครับ ในการใช้งานก็เลยมารีวิวให้ฟัง ตัวนี้เกาะถนนหัดผ่านหน้าฝนมาแล้วไม่ลื่นนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ลื่น เกาะถนนโคตรดี ยิ่งถนนแห้งๆนี่ยิ่งดีนะครับ ต่างจากยางติดรถ มากนะครับ ต่างจากมิชลินที่ติดรถนะครับ มากเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการกินขวาแต่อย่างใดนะครับ ผมเติมลมยางก็ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ตลอดนะครับ ถ้าวิ่งทางไกลๆหน่อยก็จะเติม สามสิบเจ็ด นะครับ ประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่ก็เติมแค่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แหละนะครับ ขี่คนเดียวขี่สองคน ยางหน้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ตัวนี้ไม่เอาถนนเลยไม่เอาอะไรเลยนะครับ ยางติดรถอะ แถแถๆเลยนะ ถ้าแบบว่าขับไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยว น่าจะทนขี่มันไปก่อน ถ้าว่าจะเปลี่ยนก็น่าจะเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังเปลี่ยนคนละลายกันได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อเดียวกัน หรือเป็นลายเดียวกันนะครับเขาอาจจะ เปลี่ยนเพื่อความสวยงามให้มันเป็นลายเดียวกันอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมไม่จำเป็นนะ ยางหน้ากับยางหลังมันก็ทำหน้าที่คนละอย่างกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละมาทำรีวิว ยังไงฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ